มันได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
วิวิ
เอ้ยเอ้ย
เรือเรือเรือไม้เรือไม้เรือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บ้า
ไปเดี๋ยว
มีเหลืองมีเหลือง
ตี
อะไรวะเป็นเด็กอะไรทำไมเขาขำเราอ่ะ
แคนชื่อแคนนี้ตามตามชื่อช่องเลยนะชื่อแคน
อะไรอ่ะพูดให้จบ
เขาบอกว่าเด็ก
เจ็ดสิบหก
ใช่ไหม
แล้วก็ขำอ่ะคือ
Gaming
พูดให้จบ
อะไรอ่ะ เออ
อย่าเลย
ขำอะไรวะ
พูดให้จบดี
อย่าเลย
มาขำอย่างนี้มันไม่ใช่
ไม่ดีไม่ดี
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยว
โอ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
<laughs>
ปืนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยปืนไม่มี
หาปืนก่อนอย่าอย่าเพิ่งตกใจ
ไอ้ตีโดดลงไปก่อน หาปืนก่อนอย่าเพิ่งขอขอมาติ๊กก่อนขอมาติ๊ก
ตีนวิ่งไปไกลแล้วโคตรน่ากลัว
เฮ้ยไอ้ปืนปืนปืนอยู่ไหนจ๊ะปืน
ปืนอยู่ไหนนี่ขอหน่อยสักกระบอก
ไม่มีว่ะ ปืนพกก็ได้ลูกซองก็ได้ขอหน่อยจะ
ปืนโพเอ้ยปืนไม่มีเลยอ่ะ
เข้ามา
ไหนจะยิงใคร
เอ้ยได้แล้ว
โอ้เจอแล้วเจอ
พร้อมแล้วมา
เฮ้ยอันนี้อะไรโผล่มาเนี่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใครยังไม่มีปืนเนี่ย
ไฟมีแล้ว
เรา ตึกนั้นมีปืนปะจะขอปืนหน่อย
เฮ้ยผมยิงล้มเฉยเลยเว้ยฟุก
ใช่เหรอ
มันมีสองตัวข้างในนั่นแหละไปฆ่ามันเลยดิ
ไม่ไปดิเดี๋ยวจีนเอาปืนที่พี่ไปจีนโอ้ยชีวิตวิ่งตัวเปล่าอีกนะ จีนแม่งไม่เอาอะไรเลยอะ
มันกำลัง มันกำลังชุบอยู่อ่ะ
วิ่งมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยมันแบบมันคนจริงอ่ะพี่ You know what
จีนไล่ยิงแต่บอท
เฮ้ยยิงอะไรบอดไม่แม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่โดนเลยปืนอะไรเนี่ย
อะไรของพี่วะเนี่ย
อยู่บนป้ายโฆษณาเต็มเลยเนี่ย
โอ้ตึกนู้นก็มี
อุ้ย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 
เอ้ยใครยิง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 โอ้โหระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเข้าตึกก่อน
อุ้ย
เอามีคนเข้าไปแล้วนี่หว่าตึกเนี่ย
เอ๊ะใครวิ่งมาใครวิ่งมา โอ้เยอะเกินว่ะ
ไป เฮ้ยมันลงมาตัวหนึ่ง
ใช่เหรอวะ บาดเจ็บบาดเจ็บอีกเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงอีกตัวนึงกำลังวิ่งมา
โอ้ทางนี้ก็มีตีทางโกดังฝั่งเนี้ยเต็มเลย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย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 
สวยสวยสวยตายหมด
ตายไปตีนึง <laughs> กระสุนหมด กระสุนหมด
กระสุนก็จะหมดเหมือนกัน
เหลือสิบเอ็ดเม็ด
เฮ้ยมีตัวหนึ่งวิ่งเข้าตึกพี่ตีไปแล้วอยู่ชั้นล่างกระโดดลงมาแล้ว
พลอยพี่ไม่มีปืน
เป็นกรรมเดี๋ยววิ่งเข้าไปสองตัวสองตัวสองตัว
วิ่งครับ
สวยพี่ออกแล้วงั้น <laughs> ให้มันเข้าไป
นั่นแหละมาเข้าประตูซ้ายเออนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้มันออกแล้วมันออกแล้ว
โอ้ยบ้ายิงเพื่อนอีกไอ้บ้า
ใจเย็นใจเย็นอย่าตื่นเต้น
ยิงยิงยิงจริงเฉยเลย
เรามีสี่คนขึ้นไปขึ้นไป
อยู่ข้างบนเหรอ
ไปยิงจีนเฉยคืออะไรวะ
อ๋ออ๋อ
อยู่ไหนวะก๊อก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 อยู่นี่อยู่นี่
นั่นไง
แตก โอ้ยอยู่นี่ก็ไม่
ตายตายตายหมดตายหมดโลของ
โอ้ย
โอ้ย
มัน
โดนของ
เย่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 พอยิงได้พอยิงได้
โลของโลของ
<laughs>
ผมยิงได้ผมยิงได้ห้ามใครเก็บ
ไม่ไม่ไม่จะเก็บจะเก็บ
มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
เอา
มาอีกตัวหนึ่งข้างล่างนี่
ใหญ่เอามา
ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
มา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหทำไม
อุ้ยสองตัวแล้ว
โอ้
ทำไม
โห
ทำไมกระสุนเขียวมีแปดนัดเองวะ
อันนี้บอทหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้บอท
อ้าวผมมีแปดนัดว่ะตียิงแค่ดีเนี่ย
เอาเอากระสุนอะไรผมมีกระสุนเสียวเอ้ยกระสุนเขียว
อยากได้กระสุนเขียว
กระสุนเสียวดิขอหน่อยดิ ขอสักสองสามนัดก็ยังดี
<laughs> ไม่ต้องเอาหรอกมาสองสามนัดอะ
สองสามนัดน้องขอกระสุนเขียว
เมื่อกี้ยิงรถฝั่งนู้นตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มีตะโขบ เออใจหายวับ
อ๋อตายแล้วตายแล้ว ฝั่งนู้นตายแล้ว
นี่ไงมีคูณหกโอ้ยศูนย์เขียวสกา ขอสกา
กระสุนเขียว อยากได้กระสุนเขียว
เอาไปเอานี่มาเอานี่
โอ้ มุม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 
เอานี่
พร้อมละ
หายาก
มันมีอีกศพหรือเปล่าวะแถวเนี้ย
อยากเห็นหน้าพี่พลอยอ่ะ
<laughs>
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 แล้วตัวนี้มีอากาศด้วยใช้อากาศ
เขาเรียก เอเคไหมกับอากงอาก้าเลยเนี่ยสมัยไหนแล้วเนี่ย
กล้าคือปืน อากงอาม่า
อากงอาม่า
กินอะไรยิงแต่บอทบอทบอท เมื่อกี้ยิงพวกเดียวกันเฉยเลย
มีใครมียาน้ำไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ปืนมันลั่น
ไม่มี
มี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 
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
อู้อู้ว้าว
ยังไม่หมด
อุ้ยพอเห็นแล้วหลังไอ ไออะไรวะไอมันเรียกว่า
ตู้
I
อะไรอะ
คอนเทนเนอร์
I love you
เออเออใช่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 เลย
เออไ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 อสองไอสาม
ไอไอ
คอนเทนเนอร์เห็นตัวหนึ่งเอ้ยสองตัว
ยังหน้าผมเลยติ
ไอ้ใครยิงวะอ้าวพี่ไม้แย่งโธ่
ไหนเนี่ยยาเอายาให้หน่อย
พี่ท็อปแย่
เดี๋ยวมีสองตัวไม่ใช่เหรอตัวนี้นะ
ตัวหนึ่งวิ่งไปทางไอ้คอนเทนเนอร์เหลืองข้างหลังนู้นเลยอะ
โอ้เห็นแล้ว
อ่ะทิ้งยาแล้วฮัลโหล ถอยหลังไป
โดของก่อนโดของก่อน
โธ่
เวอร์ชันไหนเวอร์ชันอ่า เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดแปด เอ้ย ศูนย์จุดเจ็ด ป่ะเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด ครับ Light Speed Light Speed
เกาะสองอ่ะผมมีเกาะสามเหรอเอ้ยตรงนี้มีคาด้วยติข้างใน
จัดป่วยไหนไหนไหน
ข้างในข้างในข้างในชั้นล่าง
ไหน ไหมเหยียบไว้ก่อนไหม
ทำไมมีบอทมา
โอ้ยนี่มันอยู่นี่ไหม
เออนั่นแหละมันมี
โอ้ โห
จ้า
โอ้ยตกใจหมด
เดี๋ยวหมวกสาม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 
ตกใจหมดเลยนี่ตะโกน
โธ่
มีไหมมีไหม
แอบอยู่ในหลืบ
โอ้แตกไปครึ่งใบ
ว่าจะบอทจะบอท บอทหัวแตกเอายิงไม่โดนไงวะ
ออกไป ออกไป จะเก็บน้ำมันกัน
โอ้ยิงสามนัดแล้วไม่ตายยิงตูดอ้าวตายเอง
นี่ไง
นี่อ่ะมันไม่ใช่บอทแล้วไหม
นี่ข้างบนข้างบนไอ้บนบนเนี้ย
อ๋อเห็นแล้ว
บน
เรียกว่าเรียกว่าอะไรวะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยหลังมีหลังมี
ระวังนะพลอยพลอยขวาพลอยมีน่ะหลังกำแพงอ่ะ
หัวแตกหัวแตก
อะไรวะ
น็อก
เออ
น็อกน็อก
ยังเหลือตัวหลังกำแพงอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันมีสองคนเลยเหรอ
หลังกำแพงซ้ายก็มีนะใช่
ตีมันตรงไป
ใช่
ใช่
แล้ว
นั่นไงเดินออกมาแล้ว อุ้ยปล่อยข้าได้
น็อกไปตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
หลังมีนะหลังมี
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
เอ้ย ปิดซอยเลี้ยง
หมดแล้วปิดซอยเลี้ยง
เฮ้ยไปตัวเรื่องเหรอ
พี่ชื่ออะไรจะติดตามชื่อตีครับ
<laughs>
น้อย
<coughs> สไปซ์ศรีสะเกษเหรอไม่ใช่สไปซ์ศรีสะเกษครับเป็นคนศรีสะเกษ หน้าตาออกจะเหมือนเกาหลีไงมีคนทักบ่อยอยู่ฮะแต่
เอ้ย
เออ
ขอโทษครับเราเกิดที่ศรีสะเกษ
มาจากช่องพี่
ไหนคาผมอะไหม
ทองอะค่ะ
อยู่เนี่ยศพนี้ก็มีข้างในนี้ก็มี
ไหนไหนไหนอะ
ไหนศพไหนมี
ใน ในหอเครื่องบินเนี่ย
ฮะ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
กำลังวิ่งไป
ในหอเมื่อกี้
เออหอเครื่องบินน่ะ
ไม้มองเห็นลูกศรอ๋อเนี่ยเจอแล้วโอ้ย
อยู่ชั้นล่าง
ขอสูญเสียวหน่อย
โอ้รวยรวยรวย ไม่มียาน้ำ
รวยรวยรวย
ขอบคุณห้าร้อยดาวจากเด็กหลังเขาขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเด็กหลังเขามาจากบ้านผมปะเนี่ย
เฮ้ย ไม้มันอยู่บนดอย
เฮ้ย
ไม้มันกระเรียง
ไม้มันอะไรนะ
กระเรียงกระเรียง
อ๋ออ๋อ
กะเหลี่ยงกะเหลี่ยง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> นี่ไงคาอีกอันหนึ่งเฮ้ยยังเหลือ
เอ้ย
เอา
เฮ้ยใครยิง
ไหน
ใครยิงพี่ไม้
เอาพี่ไม้นี่หว่า
พี่ไม้
มียาน้ำ
แล้วพี่จีนอยู่
ใช่
ไหมเนี่ย
เก็บ
ไหนเนี่ย
อุบ้า
ไหนค
ค่า
โอมามาบา
ะ ขอ
ค่า
บ้
เล่น
ไม่ใช่
า
ไหนอะ
ไม่บอกโอ้ยโอ้ยมีคนยิงมีคนยิงหลบหลบหลบ
<laughs> อุ้ยแม็กเทพ เอา
ใส่ใส่แล้วเทพดูไหมน่ะ
จีนต่อหน้าต่อตา
จินไม่ได้เก็บพี่อย่าเก็บไป
ยาน้ำก็ไม่มีชีวิตดีดีไปเอา
ใช่เหรอ
เออพี่ดูใหม่พี่ดูใหม่น้องเก็บไอ้นี่กระสุนเขียวไป
รถก่อน
ใจเย็นๆนะขอโทษ เพราะในกระเป๋าน้องไม่มีแล้วเนี่ยมีไหม
เอากล่องมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ปะใครจะขึ้นรถ มีมอเตอร์ไซค์อ่ะจีนไปเก็บมอเตอร์ไซค์มา
ไป
ขึ้นมา
เออจีนเห็นไหมจีนเห็นไหม
ไม้เป็นคนจีนเหรออ่าไม้ไม่ใช่คนจีนนะครับ
เฮ้ยพี่
ไม้เป็นกะเหรี่ยง เดี๋ยวเดี๋ยวปืนอะไรวะแป๊กแป๊ก เฮ้ยเดี๋ยวล้อจะพัง
มันมัน
สวัสดีครับ ยังไม่ได้เมาครับผม ยังไม่ได้นอนเฉย
ยังไม่ได้นอนสิบเจ้า ไม่ใครวิ่งวะอ้าว ทำไมเมื่อกี้พลอยวิ่งวะ
ๆหลอน
ชักกระสุนนะเด
หืม
มันบั๊ก
อ๋อเมื่อกี้มันได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
วิวิ
เอ้ยเอ้ย
เรือเรือเรือไม้เรือไม้เรือ
โว้ยโว้ยโว้ยไอ้บ้า
ไม้เรือ
มีเหลืองมีเหลือง
ไอ้ตี
เรืออะไรวะ
ไม้มันไม่เห็นเราไม้แอบก่อน แอบ
เว้ย
เรืออะไรวะ
ก่อนไหม
แล้วเราทำไง
ออกออกพี่พี่มันนี่ไม่มันนี่
เรือ โอ้ตีไอ้บ้า
<laughs>
เอารถลงมาทะเลเหรอ
ผมลืมไปนึกว่ารถมันขับในน้ำได้ ออกซ้ายไหมทางซ้าย
งงเลย
เรือเรือ
ขึ้นได้
มีอะไรกันอะ
สองคนนั้นเขาเล่นอะไรกัน
เรือสิ
ขึ้นไป
ออกกัน
ขึ้นไป
อ้าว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 จีนทิ้งรถอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
จริงอย่างเงี้ยแหละมันขับยากอะพี่น้องขับไม่เป็น เอาแพ้
เอ้าไอ้บ้า
ไม่ทำอะไรกันตรงนั้นวะมันมีเรืออยู่ตรงนี้ไม่มา
ขึ้นไม่ได้ตี โอ้โหขับขับลงสะพานเลย
ไปไปไปเอาเรือไปรับ
นี่ไงไม้ทางขึ้นอยู่แถวเนี้ยหาดูดิ
เอานี่ไงเอาเรือไปรับ
ไม่ต้องท้าขึ้นมีเรือเลยเนี่ยมาเนี่ย
ขึ้นได้แล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
อ้าวเหี้ยกูมาทำไมวะเนี่ย
มีเรือมีเรือพุ่งลงไปเลยเว้ย
การจะให้ไม้ยิงไงจะให้ไม้โชว์ทักษะการยิงไง
ผมก็ยิงอยู่เนี่ยยิงไม่ตาย
สู้ๆนะคะมาบอกฝันดีจ้าฝันดีนะคะสุริยาฝัน ที่จะไปนอนก็
มีรถไหมเนี่ย
อ้าว
มีมีบักกี้อยู่คันหนึ่ง
ก่อล้อไปสี่คนโธ่ชีวิต
ชีวิตดีดี
ตอนแรกก็งงว่าพี่ตีผมมีคนมีคนแล้วสักพักไม่งลงไปน้ำเลยเว้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เฮ้ยนี่คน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 
เอาเวรกรรมกรรมตกใจ
มันวิ่งมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน
เดี๋ยวรอจับตัวประกัน
เลี้ยงดูก่อน
เนี่ยเพื่อนมันยิงอยู่เนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็น อู้อู้เจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บ มันไม่ใช่บอสอย่าไปตีมันดิเป็นคน
<laughs>
เกือบตายเนี่ย
เอาเหรอไม่รู้
โอ้ยยาน้ำก็ ไม่มี
sorry sorry โอ้ผมมีอยู่อ่ะดิ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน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 ล้มเปล่าเมื่อกี้มันล้มเฉยๆหรือตายวะเนี่ย
ล้ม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  มันยิงซ้ำนะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่บนบ้านอ่ะ
ล้มล้มล้ม
บ้านอะไรน้องข้างหน้า
โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ข้างหน้าพี่นี่กิน cover me please
ตายหมดแล้ว
หมดหมดหมด
อุ้ยอุ้ยกดผิด
ทำเนียนวิ่งเหมือนบอทด้วยนะไอคนนั้น โคตรเนียนเลย
เออ นึกว่ามันเป็นบอทจริงๆ โอ้มีหัวกระต่ายด้วย ใส่กางเกงนี่หว่าเท่ดี
ไม่มียาน้ำเลยวะ
ศพมันอยู่ไหนวะ
อ่าผมให้
อืมพลอยมี
ไหน
เอาแบ่งให้อันนึงดิ
ทิ้งมา
อืม
น่ามีรถนั่งสี่คน
ศพทางนู้นเก็บได้ยังเนี่ยตรงจินอยู่อะ โอ้เลดโซนกลางกระบาล ไม่เอารถมาไหม ขอบคุณร้อยดาวจากคุณภาคภูมินะครับคุณกิตทิ
รอระเบิดก่อนนี่
เออรถตรงนู้นก็มี
นัทนะฮะหนึ่งร้อยดาวนะครับขอบคุณมากครับ
รอระเบิดหายก่อนนี่เดี๋ยวเอารถเดี๋ยวตายหมด
นี่ไงไอ้คนที่มันขับเรือเมื่อกี้
อืมเดิน
ขอบคุณร้อยดาวจากคุณเขียมนะคุณเขียม
ส่วนเขียวมันนะ
มันน่าจะขับมาแล้ว ผมใช้จิตสัมผัสอยู่
จิตสัมผัสไหมจิตสัมผัส
โหจิตสัมผัสเลยเหรอ พี่ไม้สัมผัส้ได้ว่า
โอ นี่ไงยังเหลือบ้านตรงนี้อีกว่าไหม
แม่แม่
เสียงอะไรวะ
อู้มีรถจอด
รถวิ่งบอกว่ะน่ะไม่วิ่งรถวิ่งไม่ใช่รถจอด
อ๋อนู่นนู่นนู่นข้างบนหน้าข้างหน้าเออ
ชัก
นึกว่า
เฮ้ย
ปืนชักปืนชักปืน
รถจอด
ทักแล้วทักแล้ว
ถือ
มองไม่เห็น
ถือถือโทรศัพท์แล้วถือโทรศัพท์
ชักไว้ชักไว้ นี่เนี่ยนี่มันโดนใครยิงไม่รู้ตกรถหมดเลย
เฮ้ย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้ตีข้างบนมีตีอย่าอย่า
ข้างบนมี
หลังหินหลัง
ขับขึ้นไปอย่าขับ
ข้าง
หินหลัง
ขึ้นไป
บนมี ข้างบนมียิงให้หมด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  ฮัลโหล it's me it's me again หมดยังวะ
มีตัวไม่ไม่ไม่มันล้มมันล้มเฉยตีมันอยู่ไหนไม่รู้ตัวนึง
นั่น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 
นี่ไง
นั่นนั่นคือที่ไหน
ไหนวะ
ไปไหนหมดแล้ววะ
อ๋อมาหมอบอยู่ตีตรงหินตรงหิน
ตรงหินตรงหิน
หมดเปล่าหมดเปล่า หมอบผม
มันสโมกว่ะสโมกหินเหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะยิงมั่ว
โอ้กระสุนจะหมด
เอา
กระสุนพลอยไม่ได้เกี่ยวกระสุนมาเหรอเนี่ย
เก็บ
มันปาสโมกอีกแล้วอ่ะ
เหยียบ
มันอยู่ใน
ผมยิง
เข้าไปใน
หินเนี่ย
ตายนะเพื่อนมันมันน่าเห
สโมกเลย
ไอไอตัว
ลือตัวหนึ่งอ่ะ
เหยียบเข้าไปในสโมกเลย
ตัว ตัวที่ เราซ้ำนี่ตายหมดได้ยังอ่ะ
ตายหมดแล้วที่เราซ้ำมาตายหมดแล้ว
นี่ไง ข้างหน้าข้างหน้า
นี่ไงเนี่ยหมออ้าวกองกองกองใจเย็นใจเย็น นี่อ่ะมันยิงสวนแล้วมันยิงสวนแล้ว
หลัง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 
ใน smoke ใน smoke ใน smoke ใน
นี่ไงอ๋อตรงหินตรงหิน
smoke ใน smoke เลย ยิงอัดยิงอัดหินอยู่แถวก้อนหินนี่ไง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 ฮัลโหล it's me
มัน
เออ
เย
สู้กับข้าเหรอ
่ ซาลาด้วย
โหโคตรมันเลย
จอดก่อน
โคตรมัน
ขอ
บาดเจ็บบาดเจ็บแล้วก็สูดบ่พลอย เอ้ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยม
ลงไปไล่ยิงกันเถอะเหลือสองคนเอง
มาขึ้นรถ ขึ้นรถเติมยาด้วยนะ
เติมแล้วเต็ม เต็มถัง
ยังไม่เติมเลยช่างมันเถอะ ไล่ต่อ
เดี๋ยวแบ่งไว้สองตัวนี้
อยู่ในห้องน้ำแบบวันเนี้ย
ไม่ใช่ว่าลงหิน
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าเออเออเหยียบไปเลยเหยียบเหยียบเหยียบมันเหยียบมัน
ไหนวะ
เหยียบแหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงยิง
นี่ไง
เอา
มันยิงมันยิงสองคนเลยสองคนเลยสองคนเลยต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้ตรงหนึ่งต้นไม้คนหนึ่ง
น็อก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 
โอ้ยจะล้มจะล้ม
ต้นไม้ต้นไม้นี่หลังต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้ฮัลโหล it's me
โอ้ยตลก
again คนนั้นเอายังไม่หมดเหรอเอายังไม่ล้มนี่ไงยังไม่ล้ม
เอ้ยมันกระสุนหมด ตายตายตาย
เออ
คนน่าสงสาร
กระสุนหมดเมาเมา
โอ้ยสงสาร